อาชีพเมียฝรั่งบ้านๆกลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะใช้เงินจากการที่เราทำกำไรได้จากธุรกิจ Airbnb มาต่อยอดในครอบครัวของเรา แล้วก็ให้เงินมันกระจายในครอบครัวมากขึ้นค่ะ พบกับพลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PloyJay Story นะคะ อี พี นี้ อ่าพลอยมีแผนว่าจะไปซื้อสิ่งของบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้เงินตรงนั้นนะคะมันมาก่อให้เกิดรายได้นะคะสำหรับครอบครัวไม่ใช่แค่รายได้ตรงนั้นนะมันไม่ได้มาถึงพลอยกับคุณเจ หรือว่าสามีของพลอยไม่ได้มาถึงตรงนั้นนะคะ แล้วพลอยก็ไม่ได้หวังที่จะได้ตรงนั้นด้วย แต่หนึ่งสิ่งที่พลอยอยากซื้อสิ่งของสิ่งเนี้ยให้คุณพ่อนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยแกเป็นคนขยันค่ะ แกเป็นคนที่ชอบอ่าอยู่ไม่นิ่ง และแกก็จะได้รายได้ตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบให้แกทำนะคะ และก็ประเด็นนี้นะคะพลอยจะมาขอพูดว่าพลอยไม่เคยเสียใจเลยที่พลอยมีแฟนต่างชาติอายุห่างจากพลอยเยอะเหมือนกัน แต่เขาก็เป็นผู้นำให้พลอยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในทุกๆเรื่องของการทำงานของพลอยทุกการเติบโตจะมีสามีคนนี้อยู่ค่ะ นั่นก็คือคุณเจนะคะพลอยอยากจะมาพูดในอีกมุมมองนึงที่ที่พลอยไม่เคยมาพูดที่ไหน หลายๆคนเนี่ยทราบดีใช่ไหมคะว่าพลอยทำธุรกิจ Airbnb เกี่ยวกับให้ลูกค้าเนี่ยมาพักที่บ้านนะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกค้ามาพักที่บ้านนะคะ เราก็จะมา move มาที่บ้านยายก็คือห้องนี้ค่ะ ห้องรับรองแขกนะคะพลอยก็จะ move มาที่นี่ ทีนี้ การทำ Airbnb ของพลอยเนี่ยพลอยก็แฮปปี้ค่ะ มีความสุขเพราะว่าเราได้รายได้ตรงนั้น และก็เป็นรายได้ดีด้วยสำหรับตัวพลอยไม่มีอะไรที่มันเป็นข้อกังขาเลยว่าเราไม่อยากทำณจุดๆนั้น เพราะว่ามันเป็นรายได้ดีอะค่ะพี่ๆ สมมุติว่าพลอยทำงานออฟฟิศอะค่ะ เงินเดือน หมื่นห้า หมื่นหก หมื่นเจ็ด อย่างเงี้ยพลอยกว่าจะได้เงินเดือนตรงนั้นมา เราก็ต้องสู้รบกับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ให้มันครบหนึ่งเดือนเผื่อที่เราจะได้รายได้ตรงนั้นมา แต่พอมามองกลับกันเมื่อเรามีโอกาสทำ Airbnb ในวงเล็บเมื่อเรามีโอกาส เวลาลูกค้ามาพักหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เห็นเงินก้อนแล้วอะค่ะ พี่ๆค่ะ นี่คือสิ่งที่พลอยอยากมาแชร์ให้ฟังเนาะ ไม่ได้มาอวดโอ้หรืออะไรนะพี่ๆ แต่เพียงแค่ว่าเราอยากมาแชร์มุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ที่พลอยมียังไงต่อครอบครัวแล้วก็อนาคตของตัวเราเองนะคะ หนึ่งสิ่งเลย ถ้าพลอยไม่มีสามีพลอยก็คงไม่มีวันนี้ เพราะว่าสามีเป็นคนชี้นำชี้ทางให้เราได้เข้ามาเรียนรู้ตรงตรงนี้ แล้วก็การทำงานออนไลน์ หลายๆคนมองมาที่เราเขาอาจจะมองว่าเรามีแฟนต่างชาติเขาให้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ในโลกใบนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้ถึงแบบนั้นนะคะ สามีพลอยให้ในสิ่งที่ควรให้และก็ให้ที่เป็นประโยชน์และสามารถต่อยอดได้ เขาสอนการทำงานของพลอยค่ะ เพราะว่าเขามองว่าพลอยอายุยังน้อย สามารถไปได้อีก แล้วก็ไปได้ไกลเติบโตไปได้เติบโตไปได้อีกอะค่ะ ทำคอนทงคอนเทนต์ ตื่นขึ้นมา create นั่นบางสิ่งบางอย่างวางแผนชีวิตตัวเองว่าจะเอายังไงอะไรพลอยทำ affiliate ต่างๆนะคะ ไม่ใช่แค่ YouTube ที่พลอยทำ เราได้ รายได้จาก Airbnb หนูได้รายได้จาก Airbnb ใช่ไหมคะ พอเราได้รายได้จากลูกค้านะคะที่มาพักบ้านเรา เงินนั้นเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไร อืม เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่แล้วแหละ แต่เงินนั้นเราจะเอาไปทำอะไรให้มันงอกเงยนิดๆหน่อยๆก็ยังดี เงินที่เราจะเอามาลงทุนให้มันกระจายรายได้ในครอบครัวให้ให้ครอบครัวของเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนิดๆหน่อยๆนะคะ สามีพลอยให้ไอเดียค่ะ ก็คือว่าวันนี้จะไปซื้อเครื่องตัดหญ้าให้คุณพ่อนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยไม่มีเครื่องตัดหญ้า มีแต่เครื่องแบบสไลด์ เหมือนเหมือนเป็นเครื่องแล้วก็จับแล้วก็สไลด์ไปอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมพลอยถึงอยากได้ตัดหญ้าแบบนี้ ไอ้ที่ตัดหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ นี่นี่พี่ๆเห็นไหม อยากได้ที่ตัดหญ้าแบบนี้ เพราะว่าแบบนี้มันจะตัดดีกว่านะคะ มันจะบุกบุกเบิกได้มากกว่า พ่อพลอยอะค่ะ พี่ๆ แกชอบตัดหญ้า แกชอบตัดหญ้าบริเวณบ้านเนี้ย ตัดตัดไป แล้วก็จะมีคนเพื่อนบ้านนะคะ เขาไม่มี เขาก็เลยมาบอกว่าให้คุณพ่อไปตัดให้หน่อย จะจ้างให้เลยค่ะ สองร้อย สามร้อย อะไรอย่างเงี้ย คือคุณพ่อพลอยก็ตัดนะ บางทีแกตัดไม่ได้เงินแกก็ตัดให้ <laughs> แกตัดให้ แล้วทีนี้พลอยก็เลยรู้สึกว่า เออ มีติดบ้านไว้ก็ดี เพราะว่าหนึ่งเราสร้างรายได้ได้ สองเราก็มาตัดหลังบ้านเรา หน้าบ้านเรา เยอะแยะไปหมด หลังบ้านคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นั่งตอนเช้าพลอยก็รู้สึกว่าสามีเขาเป็นคนที่เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลย สามีพลอยนะคะ เขามีความเป็นไม่ไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย การใช้เงินของเขามีระเบียบ มีแบบแผนมาก คือเราอยู่กับเขาเราก็รู้อะค่ะ พี่ๆรู้รู้อยู่แล้ว แต่หนึ่งสิ่งที่ที่เขาทำให้เราเห็นมาโดยตลอดเวตลอดระยะเวลาที่คบกันน่ะ เขาจะมีความเอาเงินตัวนั้นไป invest หรือไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดประโยชน์ ที่มันทำให้บ้านเราอะสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้ แล้วก็ใช้งานได้ในระยะยาว สร้างเงินได้ นี่คือสิ่งที่สามีสอนพลอยมาโดยตลอด แล้วพลอยก็รู้สึกว่าพลอยไม่เคยเสียใจเลย ไม่เคยเสียใจเลยที่แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ อายุน้อยกว่าเขา แต่เราก็พยายามที่จะฟัง ฟังในสิ่งบางสิ่งที่เราไม่รู้ เราเป็นเด็กหัวสมัยใหม่ก็จริง แต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเขารู้อย่างเงี้ย ทำให้พลอยได้เห็นอะไรบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่าเงินที่เราได้มาจากลูกค้าเนี่ย เราก็เอาไปลงทุนอีก อีกบางสิ่งในบ้านของเรา การซื้อของบางสิ่งบางอย่างจับจ่ายอย่างมีสติ พลอยได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากอดีตที่มันผิดพลาดและผ่านมา พลอยก็ได้เรียนรู้ค่ะว่า เออ เราทำผิดพลาดอะไรมาบ้างในอดีต ในเรื่องของชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ แต่พอ พอเราเปิดใจรับฟังสามีมากขึ้น ว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป หลายๆคนยังไม่ทราบ แต่เรื่องนี้ หลายๆคนอาจจะคิดว่าการลงทุนเนี่ย ในทุกวันนี้มันก็จะมีคริปโต มันก็จะมีบิตคอยน์ มันก็จะมีการซื้อสต็อกบางสิ่งบางอย่าง หรืออะไรก็ตามแต่ อย่างเช่นคน ยู เอส อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไปฝากเงินเกษียณ ให้มีคนจัดการดูแลเงินตรงนั้น ให้เอาไปลงทุนเงินตรงนั้นจัดการ คือเขาจะมีคนจัดการนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือเราได้เรียนรู้มา ทีนี้ ในฉบับตัวพลอย อันนี้คือไม่ได้ไปมองคนอื่นในฉบับตัวพลอยเอง พลอยก็มองว่าสิ่งที่สามีสอนน่ะมันมีค่ามากในวันนี้ เมื่อก่อนเราอาจจะอยากได้นั่น เราอาจจะอยากได้นี่ เราอาจจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ อย่างที่เราหวัง แต่หนึ่งสิ่งที่สามีบอกก็คือต้องรู้จักการรอ ต้องมีสติ ต้องเอาเงินนั้นน่ะไป invest เพื่อที่จะเอาเงินนั้นน่ะไปลงทุน invest ลงทุน พอเราลงทุนเนี่ย เราก็ต้องรอ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี อืม สี่ ห้า หก ปี แล้วเธอดูนะว่ามันจะทำเงินให้เธอหรือไม่ภายในวันข้างหน้า นี่คือสิ่งที่เขาสอนเรา เพราะว่าเขามีประสบการณ์ชีวิตมาก่อนหน้านั้น หยุดความคิดที่เราจะอยากได้อันนั้น อยากได้อันนี้ ในสิ่งที่เราอยากได้ในรวดเร็วทันใจ แต่เราไม่ได้เรียนรู้การรอ เราไม่ได้เรียนรู้การที่เราจะต้องทนรอ เราต้องมีการอดทนรอ แล้วเราจะได้เห็นสิ่งนั้นอย่างสวยงาม สามีก็สอนในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาก็สอนเราให้ให้เราเป็นคนในแบบฉบับที่ดีขึ้นนะคะ แต่อาจจะมีบางครั้งที่เราหัวรั้นฟังเขาบ้าง ไม่ฟังเขาบ้าง แต่เขาก็เป็นคนที่ใจเย็นกับเรามากๆ เขาเป็นคนที่ใจเย็นกับพลอยมากที่สุดเลย <laughs> นะคะ พี่ๆคะสามีอะ แล้วพลอยไม่รู้สึกว่าเสียใจเลยที่ที่ที่มีเขาในชีวิต เพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพลอยกับแฟนเนี่ยพลอยกับสามีอายุห่างกันมาก จะไปกันได้ไหม ความเป็นจริงอะเราอะไปมองคนอื่นว่าเขาเด็กเขาอายุน้อยกว่า เขาอายุสูงกว่า เออเขาก็ต้องมีเรื่องเดียวเรื่องเงินสำหรับตัวพลอยในมุมมองของพลอยและในปัจจุบันเนี้ยคือพลอยไม่สามารถที่จะมานั่งอธิบายให้ใครฟังได้ว่าพลอยเป็นคนยังไง แต่เพียงแค่ว่าเขาเขาให้พลอยอะฝึกการลงทุนและทำงานทำงานอย่างสุจริตและก็อดทนรอกับสิ่งที่เธออยากได้บางสิ่งบางอย่าง แล้วพลอยก็อายุแค่นี้เนาะเออใช่เรายังมีโอกาสถ้าเรายังไม่ตาย เรายังมีโอกาสเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างในโลกใบนี้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยการลงทุนหรือจาก Airbnb ลูกค้าเข้ามาพักแล้วเอาเงินนั้นไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์งั้นฉันคิดไอเดียออกแล้วว่าเราไปซื้อเครื่องตัดหญ้าให้ให้พ่อของเธอดีไหมพอเราไปซื้อเครื่องตัดหญ้าให้พ่อเนี่ยเวลาเสาร์อาทิตย์แกว่างๆเนี่ยแกก็จะได้ทำนั่นทำนี่บางทีเนี่ยแกได้รับจ้างรับจ้างให้ไปตัดหญ้าตรงนั้นตรงนี้ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยเพราะว่าในหมู่บ้านบางคนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ไม่ค่อยมีเครื่องตัดหญ้าบางทีเขาก็จะยืมกันอย่างเงี้ยอืมพอยืมกันบางคนอ่าพลอยไปยืมบ้านหลังนั้นพลอยก็ต้องให้เงินค่าค่าสุดหรอของเขาร้อยสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละค่ะเหมือนกันอันนี้ก็เราก็คิดว่าเออเราน่าจะทำเงินได้หนูก็เลยตัดสินใจว่า เราไปซื้อของที่ Global เพื่อที่เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะพาคุณพ่อไปเลือกเอาว่าแกอยากได้ยี่ห้อไหน แกอยากได้แบบไหนค่ะ คือสิ่งที่พลอยอยากมาแชร์ให้กันฟัง คือ อี พี นี้พลอยไม่ได้มาอวด หรือไม่ได้มาอวยสามีอะไร แต่เพียงแค่ว่าเรามาแชร์อีกมุมมองหนึ่ง หลายๆคนที่ไม่เคยทราบ คือเรื่องนี้พลอยไม่ค่อยที่จะไปนั่งพูดที่ไหน แม้แต่กับเพื่อนสามีก็ไม่ไม่ไม่พูด เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เรื่องส่วนตัวของเราเนาะ แต่ว่าพลอยก็มาแชร์บางสิ่งบางอย่างให้พี่ๆได้รับชมกันว่าที่พลอยได้มาจากการทำงาน เราไม่ได้เอาเงินตรงนั้นไปทำอย่างอื่น เราเอาเงินตัวนั้นไปซื้อของ ไปซื้อนั่นซื้อนี่เพื่อที่จะมันเกิดประโยชน์ต่อไปภาคหน้า จะบอกว่าไม่อวยสามีก็อวยอยู่นะ อี พี นี้ค่ะพี่ๆ โอเคก็ไม่เป็นไรเนาะ มาพูดคุยกัน เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะไปซื้อของค่ะพี่ๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อของแล้วก็พาพี่ๆไปเลือกชมกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมกันว่าคุณพ่อแกจะเลือกเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อไหน แล้วแต่แกเลยนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้หรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ พูดคุยกันมาได้ค่ะ ผ่านช่อง PloyJay Story อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ